ผลาญ บทที่เจ็ดสิบสาม ในขณะที่ครุ่นคิดอยู่นั้น สีหน้าของเจียงเสวียนก็หาได้มีวี่แววแห่งความห่วงใยไม่ ทว่ากลับมีรัศมีบางๆแห่งความเกลียดชังอาบอยู่ เขาหันไปกล่าวกับขันทีอาวุโสที่เข้ามารายงานว่า
ข้าขอขอบพระทัยในความเมตตาของไทเฮา เพียงแต่บุตรสาวของข้ามีนิสัยหยาบกระด้าง จึงมิอาจน้อมรับพระกรุณานี้ได้ รบกวนท่านกงกงช่วยกราบทูลไทเฮาให้ข้านำบุตรสาวกลับจวนด้วยเถิด
กงกงรู้สึกประหลาดใจนัก บุตรสาวได้รับบาดเจ็บ บิดาแท้ๆก็ควรจะต้องถามไถ่อาการสักหน่อยมิใช่หรือ เหตุใดพอเอ่ยปากก็บอกว่าจะนำนางกลับทันที มิให้อยู่รักษา กงกงเองเป็นคนที่มีจิตมากเมตตา มองเพียงแวบเดียวก็รู้ต้นสายปลายเหตุทั้งหมด เมื่อเห็นว่าไทเฮาอี้เต๋อทรงดีกับเจียงหร่วน อย่างที่ไม่ปรากฏในตัวของเจียงเสวียนผู้เป็นบิดา ก็รู้สึกโกรธขึง จึงบันดาลโทสะสะบัดแส้ในมือ พลางกล่าวว่า
วาจาของท่านเช่นนี้ ข้าเองก็มิกล้ารับ คุณหนูใหญ่อยู่ในวัง มีหมอหลวงคอยดูแลเป็นอย่างดี หากพากลับตระกูลเจียง เกรงว่าจะหาหมอฝีมือดีเช่นนี้ไม่ได้กระมัง แล้วนี่ก็เป็นพระสวนีของไทเฮาอี้เต๋อ ข้าเป็นเพียงบ่าวผู้นำสารเท่านั้น หากใต้เท้าเจียงมีเรื่องขัดข้องอันใด ก็เชิญไปกราบทูลไทเฮาด้วยตัวเองจะดีกว่า
นับแต่เจียงเสวียนย่างเท้าเข้ามาเป็นขุนนางในราชสำนัก ก็ได้รับการขนานนามว่าเป็นราชครูสูงศักดิ์ ทว่าวันนี้กลับโดนยอกย้อนไม่ไว้หน้า ในใจให้อยากโต้แย้งจนใบหน้าแดงก่ำไปหมด ขันทีอาวุโสกล่าวจบก็จากไป พอเดินมาถึงหน้าประตูก็พบกับเซียวเสา เขารีบโน้มกายคารวะอย่างนอบน้อม ท่านอ๋องเซียวยกมือโบกปัด บอกให้ไม่ต้องมากพิธี จากนั้นก็หยิบขวดกระเบื้องเคลือบสีเขียวใบเล็กออกมาจากอกเสื้อ แล้วเอ่ยเบาๆกับขันทีผู้นั้นว่า
ยาสมานแผลนี้โปรดรับไว้ด้วยเถิด
ยาสมานแผลเช่นนี้ มองปราดเดียวก็รู้ทันทีว่าเป็นของล้ำค่าที่แม้กระทั่งองค์หญิงหรือองค์ชายในวังหลวงก็ยากจะหามาใช้ได้ ขวดเล็กๆเพียงเท่านี้กลับมีค่านับพันตำลึง สามารถลบรอยแผลเป็นบนร่างกายของอิสตรีได้ แม้เซียวเสาจะมิได้เอ่ยปากว่าฝากให้ผู้ใด ขันทีก็เข้าใจได้ในทันทีว่าผู้ที่ท่านอ๋องต้องการฝากไปให้ถึงก็คือคุณหนูใหญ่ตระกูลเจียง ซึ่งนอนบาดเจ็บอยู่ในตำหนักเสือหนิงนั่นเอง แม้ว่าใจของเขาให้นึกสงสัย ทว่าก็ยังคงกล่าวตอบอย่างนอบน้อม
ท่านอ๋องโปรดวางพระทัย กระหม่อมจะต้องส่งให้ถึงมือนางอย่างแน่นอน
เซียวเสามองดูอีกฝ่ายด้วยสายตานิ่งเฉย ก่อนจะหมุนกายแล้วจากไป ค่ำคืนนั้น ณ ตำหนักฉือหนิง เจียงหร่วนนอนหลับสนิทอย่างสบายใจ ตอนเช้าเมื่อตื่นขึ้นมา ก็พบว่ามีนางกำนัลหน้าตาหมดจดสองคน ยืนรออยู่ในห้องเพื่อคอยรับใช้แล้ว หญิงสาวจึงค่อยๆลุกขึ้นล้างหน้าและเปลี่ยนเสื้อผ้า โดยมีนางกำนัลทั้งสองเข้ามาช่วยเหลืออย่างดี เจียงหร่วนพยายามเคลื่อนไหวร่างกาย บาดแผลของนางในยามนี้ไม่รู้สึกเจ็บปวดอีกแล้ว นางกำนัลคนหนึ่งเอ่ยเสียงเบาว่า บาดแผลนี้ไม่ลึกนัก หากพันแผลดีๆ ก็มิเป็นไรแล้วเจ้าค่ะ จากนั้นจึงเอ่ยต่อว่า ก่อนหน้านี้ท่านหมอหลวงบอกว่าอาจจะมีรอยแผลเป็น ทว่าโชคดีที่ได้ยาสมานแผลจากท่านอ๋องเซียวมาใช้ได้ทันท่วงที ตอนนี้รอยแผลเป็นแม้เพียงเล็กน้อยก็คงไม่เหลือให้เห็นแล้วเจ้าค่ะ น้ำเสียงของนางเจือความอิจฉาอยู่เล็กน้อย เจียงหร่วนได้ฟังดังนั้นก็ให้ตกตะลึง ยาสมานแผลที่เซียวเสาส่งมาให้ หญิงสาวลูบหน้าผากตัวเอง นับวันนางยิ่งติดค้างเขามากขึ้นทุกที เจียงหร่วนเอ่ยถามนางกำนัลผู้นั้น จากเหตุการณ์คืนวานนี้ยังมีใครได้รับบาดเจ็บอีกบ้าง นางกำนัลขานรายนามผู้ได้รับบาดเจ็บเสียยกใหญ่ แต่ก็ไม่มีใครที่นางรู้จัก แต่แล้วก็มีชื่อหนึ่งที่ตนรู้จักดี นางกำนัลเล่าว่าเมื่อคืนวานนี้เจียงตานวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต เข้าไปในอ้อมอกของจั่วเจียง ขุนนางตำแหน่งหลางจงแห่งราชสำนัก ขุนนางแซ่จั่วผู้นี้ยังหนุ่มแน่นอายุน้อย ในช่วงเวลาแห่งความโกลาหล เสื้อผ้าของเจียงตานก็ถูกฉีกขาด ตอนนั้นชายหนุ่มเห็นเจียงตานเป็นหญิงสาวตัวน้อย ผู้อ่อนแอบอบบาง กำลังร้องไห้ด้วยความหวาดกลัวอย่างน่าสงสาร ทำให้หัวใจเขาอ่อนยวบ จึงเอ่ยปากว่าจะรับผิดชอบในตัวนางจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นางกำนัลกล่าวต่อไป เรื่องมงคลของคุณหนูสี่ตระกูลเจียง เกรงว่าคงต้องจัดขึ้นในเร็ววันนี้เป็นแน่ เจียงหร่วนขมวดคิ้วมุ่น เจียงตานเป็นคนที่ทำให้นางต้องคอยประเมินมองใหม่อยู่เสมอหลายรอบ ฉากวุ่นวายในคืนวานนี้ ยากนักที่สตรีใดจะมีใจคิดแผนการเช่นนี้ออกมาได้ นางกำนัลเห็นเจียงหร่วนเหม่อลอยก็กล่าวว่า รองแม่ทัพเจียงมาเยี่ยมคุณหนูแล้ว แต่หลังจากนั้นก็มีเรื่องรีบร้อนจำต้องกลับไป ตอนที่คุณหนูหมดสติอยู่นั้น ทั้งท่านรองแม่ทัพกับไทเฮาล้วนห่วงใยกังวลในตัวคุณหนูนะเจ้าคะ เจียงหลวนครุ่นคิดแล้วเอ่ยถาม ท่านพ่อ ท่านแม่ และน้องๆข้าล่ะ ไทเฮาทรงให้พวกเขากลับจวนไปก่อนเจ้าค่ะ เจียงหลวนหลุบตาลงต่ำ ไทเฮาให้พวกเจียงเฉียนกลับจวนเช่นนี้ หรือว่าจะมีความรู้สึกที่ไม่ดีต่อเจียงเฉียนเข้าแล้วกระมัง หากเป็นเช่นนั้นก็ประเสริฐยิ่งแล้ว ในห้องทรงพระอักษร ฮ่องเต้กวาดกองหนังสือฎีกาบนโต๊ะลงไปกองกับพื้นเสียงดังโครมด้วยโทสะที่ยากจะระงับ
จะบอกว่าเรื่องเมื่อคืนเป็นฝีมือของคนแคว้นเทียนจิ้นอย่างนั้นหรือ
แคว้นเทียนจิ้นอยู่ทางทิศอุดรของแคว้นต้าจิน ชายแดนที่ติดต่อกันนั้นมิได้กว้างนัก เพราะว่าติดกับทะเลจึงทำการค้าทางมหาสมุทรได้ดี แต่ไหนแต่ไรมาต้าจินก็มิเคยมีเรื่องบาดหมางกับเทียนจิ้นมาก่อน แคว้นต้าจินใช่ว่าจะไม่เคยคิดบุกยึดแคว้นเทียนจิ้นมาเป็นของตน ทว่าแม้เทียนจิ้นจะเป็นแคว้นเล็กๆ แต่ทหารของอีกฝ่ายกลับแข็งแกร่งดุจเหล็กกล้า ฝีมือโดดเด่น ทั้งยังมีอาวุธและยุทโธปกรณ์ที่เลิศล้ำกว่าแคว้นต้าจินมากนัก ฮ่องเต้พระองค์ก่อนเคยคิดลองโจมตีแคว้นเทียนจิ้น ทว่าทหารของข้าศึกกลับโอบล้อมทหารของพระองค์ไว้ทั้งสี่ทิศ ทำสงครามยาวนานเป็นปี กระทั่งทหารของแคว้นต้าจินร่อยหรอ ราษฎรเดือดร้อนไปทุกหย่อมหญ้า ฮ่องเต้พระองค์ก่อนจึงคิดได้ว่ามีแต่จะเสียหายด้วยกันทั้งสองฝ่าย จึงสั่งให้ถอนทหาร แล้วให้ตัวแทนของสองแคว้นเจรจาหาข้อยุติ หลังจากนั้นก็รักษานโยบายไม่รุกล้ำชายแดนระหว่างกัน ต้าจินกับเทียนจิ้นจึงอยู่ร่วมกันอย่างสงบตลอดมา มือสังหารที่บุกเข้ามาเมื่อคืนนี้ จากการที่เซียวเสาได้ส่งหน่วยองครักษ์จินอีเว่ยออกไปสืบข่าว ก็พบว่าเป็นคนของแคว้นเทียนจิ้นไม่ผิดแน่นอน
สถานที่สำคัญอย่างวังหลวง ยังกล้าทำเรื่องบังอาจเช่นนี้ได้
ฮ่องเต้ขุ่นเคืองใจยิ่งนัก มือสังหารเมื่อคืนวานกระทำการอย่างอุกอาจ ส่งผลให้เหล่าขุนนางเกิดความระส่ำระสาย ทำให้ราชสำนักต้องวุ่นวายหวาดหวั่น การกระทำของพวกเขาเช่นนี้ ช่างเป็นการท้าทายยิ่ง แคว้นเทียนจิ้นต้องการสิ่งใด คิดจะเปิดฉากรบกับต้าจินเช่นนั้นหรือ
หลายปีมานี้ที่ชายแดนของแคว้นเทียนจิ้นมีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นไม่น้อย ราวกับกำลังเตรียมพร้อมกระทำการบางอย่าง
เซียวเสากล่าวเตือนว่า
การลอบปลงพระชนม์ครั้งนี้อาจเป็นหนึ่งในแผนการ ยังจะต้องกลัวพวกมันอีกหรือ
ไม่ว่าฮ่องเต้พระองค์ใดย่อมไม่อาจทนการท้าทายที่น่าเหยียดหยามเช่นนี้ได้ เกียรติของฮ่องเต้ไม่อาจให้ใครย่ำยี พระองค์ขมวดคิ้วแน่น
แม่ทัพกวน เจ้าจะยอมนำทหารออกรบเพื่อกำราบแคว้นเทียนจิ้นหรือไม่
กวนเหลียงฮั่นกราบทูลเสียงหนักแน่น
กระหม่อมพร้อมอย่างยิ่งพะยะค่ะ
เดิมทีเขาก็ไม่คิดที่จะอยู่ในเมืองหลวงอันน่ารังเกียจแห่งนี้นานนัก แม่ทัพเกิดมาก็เพื่ออยู่คู่สนามรบต่างหาก ฮ่องเต้ใคร่ครวญแล้วเอ่ยว่า
นำรองแม่ทัพของเจ้าไปด้วย หากว่าเขาคือดวงดาวแห่งโชคจริง สามารถรบทัพ จับศึก จนกำชัยชนะกลับมา ข้าจะมอบรางวัลให้เขาอย่างงาม
กวนเหลียงฮั่นมีสีหน้าจริงจังขึ้นมาทันที รับสั่งของฮ่องเต้นี้หมายความว่าจะให้โอกาสแก่เจียงซิ่นจือได้ทำผลงาน หากว่าเจ้าหนูสามารถสร้างความชอบใหญ่หลวง ทำศึกจนได้รับชัยชนะกลับมา แคว้นต้าจินก็จะมีวีรบุรุษหนุ่มคนใหม่ เมื่อนั้นเจียงซิ่นจือจะสามารถยืนอยู่ในราชสำนักต้าจินได้อย่างมั่นคง แต่ไม่รู้ว่าเจ้าเด็กโง่ที่รักน้องสาวยิ่งชีวิตผู้นั้นจะยอมห่างจากเจียงหร่วนหรือไม่ ฮ่องเต้รับสั่งต่อไป
เมื่อคืนวาน มีมือสังหารปลอมตัวเข้ามาในวังหลวงตั้งมากมาย เหล่าราชองครักษ์ไปมุดหัวอยู่ที่ไหน
จากนั้นก็หันมองเซียวเสา
อาเสาให้โยกย้ายหน่วยองครักษ์จินอีเว่ยของเจ้าเข้ามาป้องกันวังหลวงแทนเป็นการชั่วคราว
กล่าวเช่นนี้ย่อมหมายความว่าฮ่องเต้จะล้างบางองครักษ์เก่าในราชสำนักออกทั้งหมดนั่นเอง มือสังหารของแคว้นเทียนจิ้นลอบเข้าวังหลวงมาได้โดยไม่มีผู้ใดร่วงรู้ คงเป็นเพราะในราชสำนักมีไส้ศึกแฝงตัวอยู่นานแล้ว หากในวันนี้ไม่ทำการกวาดล้างก็จะเป็นดั่งหนามพิษที่ค่อยๆงอกขึ้นมาทิ่มแทงอยู่ในใจของฮ่องเต้ เซียวเสารับบัญชา
พะยะค่ะ
กวนเหลียงฮั่นถอนหายใจหนักหน่วง ในวังหลวงแห่งนี้คงจะต้องมีการนองเลือดอีกคำรบหนึ่งเป็นแน่ เมื่อที่ปรึกษาทั้งสองหารือกับฮ่องเต้เสร็จสิ้นแล้ว พอออกจากห้องทรงพระอักษร ก็พบกับโฉมสะคราญนางหนึ่งกำลังยืนรออยู่ด้านนอก อาภรณ์ของหญิงสาวงดงามหรูหรา กิริยาท่าทางอ่อนหวานยิ่งนัก นางเดินเข้ามาใกล้แล้วกล่าวทักทาย ท่านอ๋องเซียว สตรีผู้นี้ก็คือองค์หญิงเหออี กวนเหลียงฮั่นมองเซียวเสาด้วยสายตาอิดหนาระอาใจ ก่อนจะสาวเท้าก้าวยาวๆจากไป เซียวเสามองดูเหออีด้วยใบหน้าเรียบเฉย แววตาของเขามิได้มีความเอื้ออาทรเจืออยู่เลย เมื่อองค์หญิงเหออีเห็นดวงตาเย็นชาของชายหนุ่ม ก็รู้สึกว่าหัวใจพลันเต้นรัว อีกทั้งยังรู้สึกหวาดกลัวขึ้นมาอีกด้วย แต่พอคิดถึงเรื่องราวเมื่อคืนวาน องค์หญิงก็ข่มความกลัว เงยหน้ามองใบหน้าดุดันของเซียวเสา แล้วเอ่ยถามคำถามคาใจว่า ท่านอ๋องเซียว คือข้ามาเพียงเพื่อถามว่า ท่านมีสัมพันธ์อันใดกับคุณหนูใหญ่ตระกูลเจียงหรือ เซียวเสาขมวดคิ้วมุ่น แล้วตอบกลับด้วยความเย็นชา
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเจ้า
ดวงตาขององค์หญิงเหออีแดงก่ำ ด้วยถูกน้ำเสียงเย็นเยียบของเขาทิ่มแทง จนร่างกายของโฉมชะครานสั่นสะท้านไปหมด ก่อนจะกล่าวอย่างเจ็บช้ำ ท่านก็รู้ดีว่าข้าชอบท่าน เซียวเสาขมวดคิ้วแน่น ไม่นานก็ยกมุมปากข้างหนึ่งขึ้น ปรากฏรอยยิ้มเหี้ยมโหดบนใบหน้า
เป็นถึงองค์หญิง กรุณาสำรวมด้วย
กล่าวแล้ว ดวงตาของเซียวเสาก็ยิ่งฉายแววดูหมิ่น น้ำเสียงทั้งตำหนิและดุดัน
ตัวข้า เซียวเสา หาได้มีใจคิดเกินเลยกับเจ้าไม่
แล้วเจียงหรวนเล่า องค์หญิงเหออีอดรนทนไม่ไหว ลืมตัวถามอีกฝ่ายเสียงดัง ท่านชอบนางหรือ เซียวเสาขมวดคิ้วแน่นขึ้น ราวกับว่าเขาเองก็ไม่อาจเข้าใจในวาจาของนางได้ ชายหนุ่มไม่คิดจะตอบคำถามนี้ จึงหมุนตัวจากไป ท่าทางที่ไม่แยแสผู้ใด ไม่พูดก็แสดงว่ายอมรับ องค์หญิงนิ่งงันอยู่เช่นนั้นพักใหญ่ กระทั่งไม่อาจระงับอารมณ์ได้ จึงส่งเสียงกรีดร้องร่ำไห้ดังลั่น น้ำตาไหลนองอาบแก้มนวล หลังจากเจียงหร่วนรับประทานอาหารเช้าเรียบร้อยแล้ว ไทเฮาอี้เต๋อก็มาถึงตำหนักฉือหนิง พอเห็นหน้าก็เอ่ยถามทันที อาการดีขึ้นบ้างหรือไม่ เจียงหร่วนแย้มยิ้ม ทูลไทเฮา หม่อมฉันดีขึ้นมากแล้วเพคะ ไทเฮาประเมินมองหญิงสาวทั้งตัว เมื่อเห็นท่าทางนางดีขึ้นกว่าเมื่อวานแล้ว จึงค่อยวางใจนั่งลงอย่างผ่อนคลาย นางกำนัลที่อยู่ข้างกายประคองถ้วยชามาส่งให้ ไทเฮาอี้เต๋อรับถ้วยชานั้นมาจิบ แล้วก็ถามอย่างตรงไปตรงมาว่า เจียงเฉียนไม่ดีกับเจ้าใช่หรือไม่ เจียงหรวนตะลึงงัน หาเป็นเช่นนั้นไม่เพคะ เพียงแต่หม่อมฉันเติบโตขึ้นมาในหมู่บ้านกันดารนับแต่น้อยคุ้มใหญ่จึงไม่ได้ใกล้ชิดกับบิดาเพคะ หญิงสาวมิได้เล่าเรื่องราวเลวร้ายออกไปจนหมด และไม่ได้โกหกว่าเจียงเฉียนดีกับนาง มุมปากของไทเฮาก็ให้เกิดรอยยิ้มขึ้นมาคล้ายพอใจในคำตอบ ในเมื่อมิได้ใกล้ชิด การอยู่ห่างกันก็ย่อมไม่ก่อให้เกิดทุกข์ใช่หรือไม่ เจียงหรวนมองไทเฮาอย่างฉงนสงสัย ไทเฮาอี้เต๋อหลุบตามองอัญมณีสีแดงที่ปรากฏอยู่บนนิ้ว แล้วเอ่ยว่า เจียงหรวน ข้าจะไปบำเพ็ญเพียรที่วัดตงเมี่ยว ซึ่งเป็นวัดประจำราชวงศ์ ตั้งอยู่ในสุสานหลวงนานสามปี เจ้ายินดีจะติดตามข้าไปหรือไม่ เจียงหรวนยิ้มบางๆ ในใจราวกับบังเกิดคลื่นลูกใหญ่โหมกระหน่ำ ไทเฮาอี้เต๋อกล่าวต่อเสียงเรียบ ข้ารู้ว่าเจ้าเป็นเด็กฉลาด คิดอ่านให้ถี่ถ้วนเสียก่อนก็แล้วกัน หากเจ้าอยู่กับข้า ชีวิตเจ้าจะดีกว่าที่เป็นอยู่ สามปีจากนี้ เมื่อกลับมาย่อมมิใช่ฐานะเดิมแน่นอน ไทเฮาทอดสายตามองอัญมณีสีแดงอีกหน เจ้าช่วยเหลือข้าไว้หนึ่งชีวิต ข้าจึงคิดใคร่ครวญอยู่นานว่าจะมอบสิ่งใดให้เจ้าดี ถึงจะสมกับความดีงามของเจ้า เจียงหรวนกระจ่างแจ้งในความหมายของไทเฮาได้ทันที หญิงสาวเป็นเพียงบุตรสาวคนโตของตระกูลเจียง แม้การที่ได้ช่วยเหลือไทเฮาอี้เต๋อไว้หนึ่งชีวิต จะถือว่ามีบุญคุณต่อกัน ทว่าหากพระราชทานของรางวัลตอบแทน ผู้คนก็จะค่อยๆพากันลืมเลือน เรื่องเหล่านี้ไปสิ้น ตรงกันข้าม หากว่านางได้ติดตามไทเฮาไปบำเพ็ญเพียรอีกสามปีข้างหน้า ก็เท่ากับว่าเจียงหรวนเป็นคนของไทเฮาอี้เต๋อเต็มตัว ชื่อเสียงของนางก็จะติดอยู่ในใจของผู้คนไปตลอดกาล สามปีเพียงพอที่จะเกิดเรื่องราวต่างๆมากมาย บางทีเซี่ยเหยียนอาจจะมีเวลาฟื้นฟูอำนาจ แต่ถึงตอนนั้นเจียงหรวนก็ได้อยู่ข้างกายไทเฮาแล้ว คนอย่างเซี่ยเหยียนจะอยู่ในสายตาของนางอีกหรือ การได้รับสิ่งใดมาก็ตาม ย่อมต้องเสียบางสิ่งชดเชยเช่นกัน เจียงซิ่นจือตอนนี้เพิ่งจะมีตำแหน่งในราชสำนัก รากฐานยังไม่มั่นคง หากว่าได้รับการหนุนนำจากไทเฮาอีกทาง หญิงสาวเงยหน้าขึ้น แล้วโปรยยิ้มอย่างอบอุ่นอ่อนหวานก่อนตอบ ขอบพระทัยที่ไทเฮาทรงเมตตาเป็นเกียรติสูงสุดของหม่อมฉันแล้วเพคะ สามปีก็สามปี เรื่องราวทุกข์ทนที่สุดบนโลกใบนี้ หาใช่การสูญเสียสิ่งที่กำลังจะได้มา ทว่าเป็นการเบิกตากว้าง แล้วมองดูของที่ตนกำไว้ในมือแน่น กำลังถูกคนอื่นมายื้อแย่งเอาไป อย่างโหดเหี้ยมต่างหากเล่า ปีนป่ายยิ่งสูงเท่าไหร่ ตกลงมาก็ยิ่งเจ็บหนักเจียนตายปานกัน นางจะให้เวลาคนพวกนั้นสามปี ให้พวกมันปีนป่ายไปสู่จุดสูงที่สุดที่พวกมันปรารถนา จากนั้นค่อยๆกระชากพวกมันลงมาใหม่ ไทเฮาอี้เต๋อยกยิ้มอย่างพอใจ ก่อนจะเอ่ยเพียงว่า ประเสริฐยิ่ง กวนเหลียงฮั่นนำคำสั่งฮ่องเต้มาถ่ายทอดให้เจียงซิ่นจือฟัง เห็นเจียงซิ่นจือขมวดคิ้วแน่นไม่ยอมคาย กวนเหลียงฮั่นจึงตบบ่าอีกฝ่าย พลางกล่าวว่า
บุรุษที่แท้จริงก็ควรจะออกรบสังหารศัตรู เจ้าทำเป็นอึกอักเช่นนี้ เพราะกลัวตายอย่างนั้นหรือ
เจียงซิ่นจือฟังแล้วก็ให้โมโหยิ่ง
ข้ามิได้หวาดกลัวความตาย แต่ว่า
กวนเหลียงฮั่นเข้าใจดี
เจ้าไม่อยากจากน้องสาวไปกันนั้นหรือ เจ้าจะเลี้ยงน้องสาว หรือว่าเลี้ยงลูกสาวกันแน่ ข้าว่านางมิใช่คนที่จะถูกใครรังแกได้ง่ายๆเสียหน่อย เจ้าจะกลัวไปใย
เจียงซิ่นจือตอบกลับน้ำเสียงไร้อารมณ์
นั่นเป็นเรื่องของข้า ไม่ต้องให้ท่านแม่ทัพมาวุ่นวายใจ
พอพูดถึงเจียงหรวน เจียงซิ่นจือก็ทำตัวดื้อดึงขึ้นมาอีกหน กวนเหลียงฮั่นให้รู้สึกเอือมระอานัก
ถ้าเช่นนั้น เจ้าก็ควรจะละอายใจในตัวเองบ้าง ฮ่องเต้มีราชโองการมาแล้ว เจ้าไม่อาจฝ่าฝืนได้ นอกเสียจากว่าต้องการจะขัดแย้งกับทางการ
กล่าวจบก็สะบัดชายแขนเสื้อจากไป เจียงซิ่นจือยืนอยู่ที่เดิม จิตใจของเขาในยามนี้ให้รู้สึกว้าวุ่นยิ่งนัก เมื่อคืนวานหากไม่มีไทเฮาอี้เต๋อออกหน้าคัดค้าน เจียงหร่วนคงต้องแต่งเข้าตำหนักขององค์ชายแปดไปแล้ว หากว่าเขามีตำแหน่งและอำนาจมากกว่านี้ ย่อมไม่มีใครบังอาจมาแตะต้องอนาคตของเจียงหร่วนได้อีก ครุ่นคิดมาถึงตรงนี้ ชายหนุ่มจึงตัดสินใจ เพื่ออนาคตที่สดใสและมั่นคงกว่านี้ เขาจะร่วมกับกองทัพโจมตีแคว้นเทียนจิ้น แต่เมื่อคิดถึงว่าหากตนเองไม่อยู่เสียคนหนึ่งแล้ว เจียงหร่วนก็จะต้องอยู่อาศัยในตระกูลเจียงเพียงลำพังเป็นเวลาสามปี ให้รู้สึกกังวลใจยิ่งนัก ยิ่งครุ่นคิด สีหน้าก็ยิ่งเคร่งเครียด ขณะที่เจียงซิ่นจือออกจากจวนแม่ทัพกวน พลันได้ยินเสียงสตรีแว่วดังขึ้น ใต้เท้าเจียง เจียงซิ่นจือตกตะลึง แล้วหันไปมองตามเสียงนั้น ก่อนจะพบว่าเป็นสตรีที่มีหน้าตางดงามน่ารัก ข้างกายมีสาวใช้อยู่สองคน ชายหนุ่มให้รู้สึกคุ้นตานัก ในขณะเดียวกันก็รู้สึกงุนงงเช่นกัน หญิงสาวผู้นั้นลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะเดินตรงเข้ามาสองก้าว เมื่อคืนใต้เท้าช่วยเหลือข้าไว้หนึ่งชีวิต ข้าจึงคิดจะมากล่าวขอบคุณท่านด้วยตัวเอง เจียงซิ่นจือขมวดคิ้วมุ่น ให้คิดทบทวนอย่างไรก็ไม่อาจจำได้ เมื่อตอนที่เกิดเหตุร้าย เป็นช่วงเวลาที่สถานการณ์โกลาหลยิ่งนัก เขาได้ช่วยชีวิตใครเอาไว้ จึงไม่เคยเก็บเอามาคิดเล็กคิดน้อย หญิงสาวผู้นั้นเห็นท่าทางของเจียงซิ่นจือ ในตาก็พลันฉายแววผิดหวังออกมา หลังจากนั้นครู่ใหญ่ นางก็ยิ้มบางๆ พลางกล่าวว่า บิดาของข้าคือผู้ตรวจการประจำเมืองหลวงนี้ ท่านพ่ออยากขอเชิญใต้เท้าไปเยือนจวนของเราเพื่อแสดงความขอบคุณ เจียงซิ่นจือได้ฟังดังนั้นก็หัวเราะเบาๆ เขาเพิ่งจะเข้ามารับใช้ราชสำนักได้ไม่นาน พบเห็นคนส่วนมากคิดอาศัยอำนาจของขุนนางน้อยใหญ่เพื่อยกหางตัวเอง เขาจึงค่อนข้างที่จะระวังตนด้วยเกรงว่าจะมีคนที่คิดกระทำการเช่นนั้นกับเขา อยู่ๆแม่นางผู้นี้ก็มาตีสนิท เจียงซิ่นจือเพิ่งจะเข้าสู่ราชสำนัก ย่อมเข้าใจหลักการปกป้องตัวเอง ตอนนี้บรรดาองค์ชายในราชสำนักต่างช่วงชิงตำแหน่งองค์รัชทายาทกันอย่างหนักหน่วง เขาย่อมไม่โง่เขลาพอที่จะเข้าไปพัวพันกับเรื่องเหล่านี้ คิดได้ดังนั้น ชายหนุ่มก็กุมมือคำนับ
เป็นเพียงการยื่นมือเข้าช่วยตามหลักคุณธรรมเท่านั้น คุณหนูไม่จำเป็นต้องนำมาใส่ใจ ข้ายังมีเรื่องอีกมากมายให้สะสาง ต้องขอตัวลา
กล่าวจบก็ไม่รอให้ต่งอิงเอ๋อตอบถ้อยคำใดๆ รีบควบม้าจากไปทันที ในที่สุดต่งอิงเอ๋อก็เอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ เขารังเกียจข้าหรือ คุณหนูงดงามถึงเพียงนี้ ท่านรองแม่ทัพเจียงจะรังเกียจได้อย่างไรเจ้าคะ สาวใช้ข้างกายรีบเอ่ยปลอบใจผู้เป็นนาย เขาจะต้องมีเรื่องด่วนให้ต้องจัดการเป็นแน่ คุณหนูอย่าได้เสียใจไปเลยเจ้าค่ะ ต่งอิงเอ๋อเหม่อมองเงาร่างของบุรุษและอาชาศึกที่ค่อยๆหายลับไป ดวงตาพันทอประกายหมองเศร้าเพราะความผิดหวัง
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ